สวัสดีค่ะ พบกับลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เรายังมองน่าจะซบเซาต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นี้นะคะ ความผันผวนในระหว่างทางคงมีค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ายังคงอิงทางลงต่อ เนื่องจากเรามองว่ายังขาดปัจจัยหนุนหลักใหม่ๆสำคัญเข้ามานะคะ คิดว่านักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงจับตาดูอยู่ที่ตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศหลักนะคะ ที่จะส่งผลกระทบต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ว่าจะมาเร็วหรือมาช้านะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่ได้รับแรงกดดันจากตัวเลขเศรษฐกิจของจีนที่ชะลอตัวลงนะคะ รวมไปถึงราคาน้ำมันที่ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ ในวันนี้ก็คงรอดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ คาดว่านักลงทุนยังคงรอดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้ออยู่นะคะของจีนวันนี้นะคะแล้วก็ของสหรัฐในวันพรุ่งนี้นะคะเพื่อนักลงทุนจะได้ประเมินเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอีกครั้งหนึ่งนะคะในขณะที่เมื่อวานนี้ตัวเลขนำเข้าส่งออกของจีนเนี่ยก็ออกมาในส่วนของการส่งออกเนี่ยอาจจะดูดีขึ้นเล็กน้อยนะคะออกมาดูดีกว่าคาดนะคะแต่ยังคงอยู่ในเกณฑ์ติดลบอยู่แต่ติดลบน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะคะในรูปของหยวนนะคะก็ คงเป็นอานิสงส์จากเรื่องของการปรับลดค่าเงินหยวนในช่วงก่อนหน้านี้นะคะส่วนการนำเข้าเนี่ยถือว่ายังคงลดลงมากกว่าคาดนะคะลดลงอย่างหนักด้วยนะคะตรงนี้ก็ น่าจะส่งผลสะท้อนภาพเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังคงชะลอตัวลงในระยะต่อไปของจีนแล้วยังคงเป็นความกังวลของนักลงทุนส่วนใหญ่อยู่นะคะต่างชาติ สำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยต่างชาติเริ่มกลับมาขายสุทธินะคะทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็อนุพันธ์นะคะแต่ยังขายในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยนะคะต่างชาติขายสุทธิเมื่อวานในตลาดหุ้นแปดสิบล้านบาทนะคะแล้วก็ ถือสัญญาทางฝั่ง short นะคะเป็น short สุทธิที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก สัญญานะคะ อย่างน้อยที่สุดเป็นการสะท้อนภาพของการชะลอตัวลงของการเข้าซื้อนะคะทางฝั่งสถาบันยังคงเดินหน้าขายสุทธิต่อเนื่องนะคะทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ ในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะที่ขายค่อนข้างที่จะ ต่อเนื่องมานะคะเพราะฉะนั้นเรามองกรอบเนี่ยน่าจะค่อนข้างอิงทางลงต่อนะคะรวมไปถึงตัวผลประกอบการไตรมาสสามที่เข้าสู่ฤดูกาลประกาศงบออกมาก็ยังไม่น่าสดใสมากนักนะคะมองกรอบเคลื่อนไหววันนี้นะคะ แนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะตัวแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า จุดนะคะระยะสั้นยังคงสัดส่วนหุ้นไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวหุ้นที่ถืออยู่ในพอร์ตระยะสั้นคงตัว บี เจ ซี เอช ไอ นะคะวันนี้เพิ่มตัว เอ ยู ซี ที เข้ามานะคะ คาดว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผลประกอบการน่าจะรับผลบวกหลังจากกสทช.อนุมัติให้ เป็นผู้ดำเนินการ งานประมูล สี่จี นะคะบนคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะคะซึ่งคาดว่าจะมีเม็ดเงิน ไม่น้อยกว่า เจ็ดจุดสาม หมื่นล้านบาทนะคะโดยจะได้รับ ผลตอบแทนในรูปของการเหมาจ่ายนะคะก็ ให้เข้าซื้อที่ เอ ที โอ รอ Take Profit ที่ สิบสี่จุดแปด นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance มีหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะคะ กันกุล Warrant นะคะ แล้วก็ตัวที่มีโอกาสครบที่ควรจับตามองนะคะ เอส ซี เอ็น เจ ดับเบิลยู ดี นะคะ ที เอฟ จี แล้วก็ตัว ซี พี อาร์ นะคะ หุ้นแม่ทุกตัวที่ติดหุ้นลูกติดตามไปด้วยนะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นนะคะนำเข้าสองตัวนะคะ ตัวแรกเลย เอ ยู ซี ที ก็ตามที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จุดเข้าซื้อ สิบสี่บาทสามสิบ นะคะ เราทำกำไร สิบห้า บาท ตัดขาดทุนที่ สิบสามบาทหกสิบ นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอเข้ามาคือ พี ที ที จี ซี นะคะ ตัวนี้ถึงแม้ว่าไตรมาสสามไม่น่าสดใสนะคะ หลังจากราคาน้ำมันดิบอ่อนตัวลงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาลดลงมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้สะท้อนแนวโน้มผลการดำเนินงานที่จะออกมาบ้างแล้วนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยเทรดเข้าใกล้มูลค่าทางบัญชีนะคะ ด้านแนวโน้มไตรมาสสี่มองว่าจะกลับมาเดินเครื่องมากขึ้นนะคะ ของโรงโอเลฟินเนี่ยจะช่วยหนุนผลประกอบการได้นะคะ ให้เข้าซื้อ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะ รอทำกำไร หกสิบจุดห้า ตัดขาดทุนที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ส่วนหน้าหุ้น เอส บี แอล นะคะ เมื่อวานนี้มี Take Profit ตัวการ Short Sell S S เอ่อ ซี เอส จี ออกไปนะคะ ส่วนการบินไทยยัง short ไม่ได้นะคะ ตอนนี้คงเหลือถือสถานะ short sell คือ เค ที บี Global แล้วก็ตัว แอปโก้ ค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ